เก่งเหมือนที่เขาปรับเลยป่ะ เอาว่ะเอาว่ะได้หมดแล้วเนี่ย เยอะเยอะพี่ถอยก่อนพี่เอ้ย ถอยก่อน กูไปแล้ว โอเค โอเค ป่าเข้ามาป่ามา มาแล้ว โอ้โหสามหนึ่งแม่งเอาจริงว่ะ สามหนึ่งฟรีอยู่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 ขอ เล็งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาต้าตาต้า โอเค สักหน่อย สักหน่อย ตูซาตูใช่ไหม
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเค ได้เล่น carry แล้วครับ หลังจากที่ไม่ได้จับ carry มานาน เพราะผมไม่ค่อยชอบเล่น carry นะ ผมเป็นคนยืนแหลมมาก แล้วก็ตอนนี้ก็ เป็นเวลา กว่า อ่า กี่โมงอะ น่าจะตีสองมั้ง ใช่ ตีสองครึ่ง เพื่อนสะดุ้งตื่นมาตอนนี้นะฮะ ก็เลยต้องอัดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้อัดอีก เพราะผมไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้ ป่าก็โดน เฮลเอาไหมล่ะ ตายนะ ตายนะ ฟิกทำไม เล่นตอนนี้ก็จะเหมือนมีคนเบอร์เบอร์หน่อยครับ จะตาย จะตาย กาลีแรงแรง เล่นตอนตีสองทำใจนะฮะ ง่วง ก็หลายคนอาจจะเบอร์เบอร์หน่อย แต่เหมือนอาดูอินแพทนี้ก็จะปรับใหม่ใช่ไหม อาจจะแรง รอดูเขาจะ เก่งเหมือนที่เขาปรับเลยป่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ ได้หมดแล้วเนี่ย โอเค ได้สองครับ เปิดได้สวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่า ตีสองพูดดังไม่ได้นะ เขานอนกันหมดแล้ว เดี๋ยวเขา เยอะเยอะพี่ ถอยก่อนพี่เอ้ย ถอยก่อน เอาเราไม่ถอยแล้วพี่เอ้ย หนึ่งสามไม่ไหวนะ หนึ่งสามไม่ไหว โอ้ จะตาย จะเอากด แล้วเมื่อกี้กดฟิกเกอร์ไปแล้วเด้ทำไมมัน โอ้ หนึ่งสามพี่ ใจเย็น โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ต้น พลิก พลิกไม่สุด โอเค อารูอินก็เอาเกิน เอา เอาเกิน เอาเกิน ก็มา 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 ก็มาดิครับ คุ้มไหมวะเนี่ย คุ้มแหละ ได้สามอยู่ แต่ก็โดนชัตดาวน์อ่ะ เอาอีกแล้วอดูอินก็เอาอีกแล้วอดูอินก็เอาอีกแล้วปลากู
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ปลากู
super creep
ปลากูยังไม่ออกมาอีก
ส่งออกไป
สองหนึ่งเอาอดูอินไม่ลงว่ะเอาดิเอาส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 ิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาสิโดนนั่นน่ะโอเคครับเราน่าจะต้องเอาล่างแล้วเพื่อนมาออกกันแล้ว
ป้อมเลนกลางของเรา
กลางเราน่าจะแตกนะตอนนี้อ่าดูอินกูโดดเข้าไปอีกแล้วเลือดพี่ร้อนเหลือเกินโอเคยืนนอกป้อมได้อยู่กลางก็นี่อดูอินอดูอินกูไปแล้วโอเคโอเคป่าเข้ามาป่ามาฟรีอยู่ยังฟรีอยู่ฟรีอยู่เอามันเบอร์มันฟิกเอ้ากูก็ฟิกผิดที่ผิดโอ้ยลิ้นพันกันจะฟิกข้ามเห็นมาฟิกตรงนี้โอ้โหถ้าฟิกข้ามเห็นเมื่อกี้แล้ววิ่งไปกลางก็น่าจะรอดแล้วแหละเนี่ยครับตีสองสติสตังไม่ค่อยจะมีง่วงก็ง่วงบนโอ้ไปแล้วครับหนึ่งสามพี่แย้พี่แย้เปิดอันติวิ่งไปแล้วพี่แย้ไม่กลับแล้วพี่แย้ไม่กลับตายนั่นน่ะเพื่อนไปซ้อนทันไหมน่ะเรียบร้อยไปแล้วโอเคคิกซี่กับอารูอินโอเคคิกซี่เข้าได้ครับสวยอยู่เอาได้สองได้สามด้วยเอาว่ะได้สี่ไหมได้สี่เอาว่าอาดูอินผ่านไปหนึ่งสเต็ปเรียบร้อยเอสครับเอสตั้งแต่นาทีที่หกโคตรไวเกมไวจัดจัดจะเกมไวไหมตอนนี้
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
เอาวะเราเวลนำครับสวยมาดิครับง่วงก็ไปนอนนะครับกูก็ง่วงเหมือนกันครับเอาแล้วพี่แย้กูไปแล้วพี่แย้โดนจับเรียบร้อยโอเคอารูอินทะเลาะกันกับป่าเขาโอเคยิงอยู่ยิงอยู่ปีอยู่อันตีไปแล้วโดน
อาจารย์เอก
อันนี้เรียบร้อยโอเคป้อมไม่ใช่ safe zone บอกเลย
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
เดี๋ยวเราคลิปเข้าเราน่าจะได้กลาง โอเคคลิปมาแล้ว โอ้พี่แย่พี่แย่ควบมาแล้วพี่แย่ควบมาแล้วชนหน้าไปแล้วหนึ่งที ประกันไม่จ่ายนะครับแบบนี้ เจตนาชน เหมือนเขาจะเอา ถอยก่อน เหมือนเขาจะเอา เอาไหมเนี่ย จับไปแล้ว พี่ฟรีอยู่ ฟรีอยู่แล้วเรายืนฟรีครับโอเค หมดแล้วเนี่ยหมดหมดไหมวะหมดเลย จบนะเนี่ยแบบนี้จบนะเนี่ย เอาพี่แย่พี่แย่ชนไปอีกแล้วเรียบร้อย หมดตี้ครับ น่าจะจบเลยแหละเดี๋ยวผมจบเลยแล้วกัน เกมไวว่ะยังไม่ถึงสิบนาทีเลย ยืนตีชิวๆ ก็มาดิอ้าวชิบหายแล้วคลิปหมดเอ้าหมดตอนไหนวะ ชิบหายแล้วรอดไหมเนี่ยไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่น่ารอดสักตัวสักตัวโอเค แล้วเมื่อกี้คลิปไม่หมดนะจบไปแล้ว อ้าวป่าฉันมี จะจบเกมอยู่แล้วมีประโยชน์อะไรมั่งเนี่ยป่า เอาแล้วอาดูอินไปแล้วอาดูอินเอาแล้ว เอาแล้ว
เจ๋งแจ๋ว
ไปแล้วอาดูอิน มันเดือด มันเถื่อนจังว่าแพทนี้ ไปแล้วไปแล้วพี่พี่แย่เราพี่แย่ควงสว่าน เดี๋ยวส่งอันติไปช่วย อาดูอิน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีขอโทษด้วย
อาดูอินรอก่อนกำลังไป สองหนึ่งอ้าวสวยครับ สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมสองน่านเราได้แอสซิสต์ด้วย เพราะว่ามันเดือดจัดจัดไม่ขนาดไอรีเองยืนไม่ได้ อ่าแล้วสามสามตัวแล้วทำไมมันไม่มีว่ากำลังไปวะ
จงภูมิใจในตัวเรา
หรือผมต้องไปตั้งใหม่วะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหล่านักล่าแห่งแสง
มาแล้วโอ้โหสามหนึ่งแม่งเอาจริงว่ะ สามหนึ่งฟรีอยู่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 ได้อยู่ได้หมดได้หมดเอวได้หมดได้หมดได้หมด อาดูอินตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะ
ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่
สามหนึ่งโคตรเอา จบเลยครับตอนนี้ เกมไวว่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกตาแล้วกันครับ
จงต้อนรับการกลับมาของข้ากลับไปกันบ้านก่อน
โอเค ไม่ได้ carry ครับเขาไม่ยอมเปลี่ยนเลย เราก็เลยได้ mage มา
กลับไปกันบ้านก่อน ราบศัตรูให้สิ้น
ตอนนี้เหมือนเราจะเจอซาต้าคอนเทนต์นะครับเขามาป่าว่ะ หรือเขาจะตึงครับ เราดู เนี่ยผมอัดต่อเลยนะตีสองกว่า
ป้อมด้วย
เมื่อกี้เกมไวไปคลิปมันจะสั้นเกินนะครับ
โจมตี
ก็เลยขออีกตาแล้วกัน ล่างเขามีประเด็นกันนะ เดี๋ยวเราดึงบัฟก่อน
私の歌に惑わされたのかしら。
อ้าว แวนโดนเฟิร์สแบบไปแล้ว ตาย ตายนะบอกเลย เลือดแค่นี้ ตายนะบอกเลย แครี่ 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 แค่นี้ถึงกับฟิกเลย บอกมึงไม่ตายหรอกเพื่อน ป่าเขาอยู่ไหนวะ
ああ、アイドルのプレッシャーってものを感じてみたい。はっ。
เดี๋ยวเราเอาบัฟออก ไวโอเขารู้งาน รู้ดี รอดไหมวะเนี่ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนจ๋า ไม่น่ารอดแล้วแหละ เรียบร้อย โอเค ได้ ได้หมดนะ ได้หมดถือว่าคุ้ม โอเคครับ ได้สอง คุ้มอยู่ โอเค ไปไวจังวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาตัวนี้แล้วกัน เอาหลบ เรียบร้อย กลางต่อเลยได้ไหม น่าจะได้ เขายังไม่รู้ตัว เขายังไม่รู้ตัวครับจังหวะนี้ เรียบ เรียบ พูดว่าบิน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 จะตาย จะตาย โอเค ฟิกออกทัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
กู กูเลนนาย
ส่งออกไป
ก็จะลาดแล้วนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปดูบนก่อน เผื่อเอาได้ต่อ โอเค เขาไม่เอาครับ เราก็กลับไปรีเลือดแล้วกัน ถ้าเขาไม่เอา พิกซี่ โอ้ย ยังจะโดน เอาแล้ว แวน อ่า โอเค แวนได้อยู่ โอเคแล้ว ได้บูมสติ๊กแล้ว ต่อไปเอาขึ้น ออก อ่า สร้อยเล็กก่อน รู้สึกว่าเวทเขาจะเยอะเหลือเกิน ก็ โอ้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  ขอขวนหน่อย โอเค เจ็บแน่ๆแล้วคือไม่ยอมไง ไม่ยอมโดนฝ่ายเดียวนะฮะ ขอสักหน่อย สักหน่อย สักหน่อย ไม่ตายว่ะ เออ โดนป้อมตีจะตายแทน ต้องกลับละ ไวโอรู้ดีไหมเนี่ย ไวโอเห็นแล้ว เอาฟิกฟิกมาว่ะ เรียบร้อย ช็อตคนหิว กลางคิกซี่ เรียบร้อย ไม่ยอมกลับบ้าน ห่วงคลิปก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ ไม่ดูเลือดตัวเอง โอ้ไวโอไวโอ อ้าว นึกว่าไวโอ ตาลายหมดแล้วเนี่ย สมองก็เบลอ ลิ้นก็รวน เขายังอยู่นะ เดี๋ยวเราลองลัดสักหน่อย เขาจะบินถอย เครื่องตกเรียบร้อย เรียบร้อยเครื่องตก แล้วไวโอ เรียบร้อยตัวที่สอง เอามาตัวที่สามมาไหมตัวที่สามสักหน่อย นิดหนึ่งโอเคตัวที่สามคุมแล้ว ไม่ถึง ได้ไหมเนี่ย เข้าป้อมวะ ที่ เอาละแพนด้าเอาละ โอ้ยติดติด มีเล่นลิเลียทีไรแม่งมีประเด็นกับคีปตลอดเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ขอขอ เล็งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาต้าตาต้าโอเค สักหน่อย สักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน สองตัว ตัวหนึ่งโอ ไบโอ ไบโอ ไบ ไม่ทันแล้วแหละเอา เอา โอเคได้อยู่ ดูเรนยังเดินไปเดินเจอกระสุน เอาว่ามอทอก็ว่าน่าเบื่อ ช้างเปิดประเด็น ช้างช้างกูไปเปิดประเด็นจริงแล้ววะ แล้วช้างกูไปเปิดเดินเดินแสนติโอ้ยลิ้นพันกัน ทันไหมเนี่ยแพนด้าเพื่อน แพนด้ารับเพื่อนหน่อย โอเคมาแล้ว ด้ากูโดนยกไป เรียบร้อยหนึ่ง ครับเดี๋ยวครับสักตัว ทำไมตะคิวไม่แรงเลยวะ ซาตูซาซาตูใช่ไหมโอเค ไม่ยอมกราบ นึกว่าจะตึงนะเนี่ย รับเพื่อน รับเพื่อนมาแล้วมาแล้วเรามาแล้วเรามากวนลัดโอเค แน่นอนฮะเราลัด เราไม่ใช่ช่วย เราฟาร์มอีกหน่อยแล้วกัน คีบกลางเข้าแล้ว โอเคได้ทอยแล้วครับ ก็เกมไวอยู่นะสิบนาทีมันจะเข้าเลทเกมแล้วว่ะ อ๋อแครี่เราไม่มาออว่ะ เราเราเอาบนก่อนนะครับ รวมตัวตัวเองไปอยู่บัฟเนี่ยนะพี่น้อง แพนด้าแพนด้า โอ้ยโดด ไม่โอ้โคตรเบาเลยทำไมวะ ถอยก่อนครับเอ ไม่ได้โดนคอแล้ว เดี๋ยวนะ ไปไบโอโอเค น่าจะจบแล้วแหละ เขาไม่น่าจะสู้เราไหวแล้ว โอ้โหจะตาย จะตาย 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 ซี่คอส จะมาลาดหน่อย ไม่ทัน แพนด้าเรียบร้อย ทูเลน ทูเลนเพื่อน โอ้จะตัดตาย โอเคครับ เอส จบเลยแล้วกัน ไม่รอแล้วนะ ไม่รอแล้ว ขอจบเลย ง่วง ง่วงมาก ตอนนี้ตีสองจะตีสามแล้ว โอเคฮะ เอาสองเกมพอแล้วกัน เพราะว่า จะเอาคลิปเดียวมันก็สั้นเกินนะครับ ยังไม่ถึงสิบนาที ก็ได้เอาอันนี้มาเพิ่ม อ๋อ ซาต้าเขาหลุด อ๋อ หลุดแล้วมาได้เป็นป่าเนี่ยนะ ก็ภาระทีมนะครับ แบบนี้ก็ ไหนๆก็หลุดแล้วนะฮะ ก็ เอ เอฟ เค แล้วก็อะไรดี โยน อีกอันนึง เอาเป็นเลือกป่าไหม เพราะเขาเอาป่ามานะ โอเค ไปฮะ หกคะแนน ง่วงก็ไปนอนพนม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะครับ ผมก็เลยลงคลิปช้าหน่อย แต่ถ้าก็จะพยายามลงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยแหละ บ๊ายบาย